เรื่องห้ามเข้าในช่วงบ่ายแก่ๆมีแม่บ้านใหม่คนหนึ่งที่เพิ่งมาทำงานที่โรงแรมเป็นวันแรกพอเธอรายงานตัวเสร็จและปฐมนิเทศการทำงานแล้วเธอก็ลองเดินกวาดห้องบริเวณหน้าห้องต่างๆของชั้น5ไปเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงหน้าห้องห้องหนึ่ง ซึ่งเป็นห้องที่ไม่มีหมายเลขห้องแถมมีป้ายติดอยู่ที่หน้าห้องว่าห้ามเข้าถ้าไม่ได้รับอนุญาตด้วยความที่เธอเพิ่งมาทำงานวันแรกพอเห็นป้ายแบบนี้เข้าเธอก็เลยไม่สนใจ พร้อมทั้งเดินกวาดหน้าห้องต่อไปแต่พอเธอเดินเลยห้องนั้นไปเธอก็ได้ยินเสียงเคาะประตูคราวนี้เธอจึงหันกลับไปมองซึ่งก็ไม่เห็นว่ามีใครมายืนอยู่แถวนี้เลยเธอจึงคิดว่าตัวเองหูฝาดจากนั้นเธอจึงหันหน้ากลับไปแล้วก็กวาดพื้นต่อ เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นอีกคราวนี้เธอก็หันมามองอีกแล้วก็ได้ยินว่าเสียงเคาะประตูมันดังมาจากข้างใน ของห้องที่ไม่มีหมายเลขในตอนนั้นแม่บ้านใหม่จึงยืนมองห้องนั้นแบบสงสัยก่อนที่เธอจะเดินย้อนกลับไปที่หน้าห้องนั้นและเงี่ยหูฟังตรงประตูแต่พอฟังได้แป๊บเดียวก็มีแม่บ้านเก่า ขึ้นมาตามเธอ ลงไปข้างล่างเธอจึงรีบตามเพื่อนไปทันทีซึ่งหลังจากที่เธอลงไปทำความสะอาดข้างล่างกับแม่บ้านแล้วเธอก็เล่าในสิ่งที่ตัวเองได้ยินจากห้องนั้นให้แม่บ้านคนเก่าฟังซึ่งพอแม่บ้านเก่าได้ยินแบบนั้นเขาก็ทำหน้าอึ้งไปก่อนที่จะบอกว่าสงสัยเธอหูฝาดมั้ง จนกระทั่งเธอมาทำงานเป็นวันที่3ในช่วงดึกๆมีแขกห้องหนึ่งบนชั้น5ได้สั่งอาหารไว้เธอจึงเอาอาหารขึ้นไปเสิร์ฟชั้นนั้นและพอไปเสิร์ฟก็ต้องเดินผ่านห้องที่ไม่มีหมายเลขนี้ด้วย ในจังหวะที่เธอเดินไปเธอก็ได้ยินเสียงเคาะประตูดังมาจากห้องนั้นอีกแต่ด้วยความรีบเธอจึงไม่ได้สนใจอะไรเพราะมีหน้าที่ต้องเอาอาหารไปส่งให้ห้องอื่นจนกระทั่งส่งอาหารเสร็จขากลับเธอก็ต้องเดินผ่านห้องนั้นอีกครั้งแต่คราวนี้ไม่มีเสียงเคาะอะไรแล้วแต่ถึงยังไงเธอก็สงสัยอยู่ดีว่าเสียงเคาะนั้นมันดังมาจากไหนกันแน่ คราวนี้เธอเลยหยุดเดินแล้วก็เอียงหูใส่ประตูห้องนั้นทันที ซึ่งพอเธอเอียงหูไปปุ๊บ มันก็มีเสียงดังแกลกซึ่งเป็นเสียงของคนบิดลูกประตูและเปิดประตูห้องนั้นเพื่อให้เธอเข้าไปในตอนนั้นเธอก็ตกใจว่าประตูเปิดได้ยังไงหรือคนในห้องอยากให้เธอเข้าไปทำความสะอาดหรือเปล่าเธอจึงค่อยๆยื่นหน้าเข้าไปในห้องเพื่อมองหาคนเปิดประตู แต่พอมองเข้าไปก็เห็นว่าห้องนั้นมันถูกเปิดไฟสว่างเธอยืนรอหน้าห้องอยู่นานเพื่อรอเจ้าของห้องออกมาแต่ก็ไม่เห็นมีใครอยู่ด้วยความหวังดีเธอจึงเดินเข้าไปในห้องนั้นก้าวหนึ่งและเอื้อมมือเพื่อจะไปปิดสวิตช์ไฟให้ แต่ในขณะที่เธอยื่นมือไปปิดไฟ เธอก็สังเกตเห็นว่าตรงสวิตช์ไฟมันปิดอยู่ ซึ่งมันทำให้เธองงมาก เธอจึงลองกดเปิดปิดสวิตช์ไปมา แต่พอมันเปิดปิดได้สักพัก ไฟทั้งห้องก็ดับลง จนเธอสะดุ้งเฮือก เธอจึงหันหลังกลับเพื่อที่จะเดินออกจากห้องไป ในขณะที่เธอกำลังจะก้าวขาพ้นประตูนั้น ประตูห้องน้ำก็ถูกเปิดออกอย่างแรง พร้อมกับมีเสียงสั่นค่อนข้างรุนแรงจากช่องระบายอากาศบนผนังห้องน้ำ ในตอนนั้น เธอยืนอึ้งและมองไปที่ช่องระบายอากาศ ก่อนที่จะมีควันอะไรบางอย่างพุ่งออกมาจากช่องนั้น ซึ่งเป็นควันที่หนามาก นอกจากควันเยอะแล้ว มันยังมีกลิ่นเหม็นเน่าด้วย ในขณะที่เธอกำลังตกใจกับสิ่งที่เห็น มันก็มีบางอย่างปรากฏตัวออกมาในตอนที่กลุ่มควันจางหายไป ซึ่งพอควันหายหมด มันก็ทำให้เธอเห็นสิ่งนั้นชัด ซึ่งมันทำให้เธอต้องช็อกสุดขีด เพราะร่างร่างนั้นเป็นร่างที่ไม่มีหัว มีแค่ลำตัวที่ตามตัวมีบาดแผลเต็มไปหมด ร่างนั้นยืนแน่นิ่ง อยู่ตรงพื้นห้องน้ำก่อนที่มันจะกระตุกขึ้นมา พร้อมกับมีเครื่องในและเลือดทะลักไหลออกมาทางลำคอ สักพักหัวของมันก็กลิ้งตกลงมาจากช่องระบายอากาศ และตอนนี้หัวนั้นก็กลิ้งมาอยู่ที่ข้างหน้าเธอแล้ว มันแสยะยิ้มให้กับเธอ ทั้งๆที่หัวนั้นไม่มีดวงตาเลย ซึ่งพอได้เห็นแบบนั้นแม่บ้านใหม่ก็ถึงกับร้องลั่น ก่อนที่เธอจะหมดสติล้มฟุบลงไป เธอฟื้นมาอีกที ก็เห็นว่าตัวเองนอนอยู่ที่โซฟาข้างล่าง โดยมีเพื่อนแม่บ้าน และผู้จัดการยืนอยู่ข้างๆ ซึ่งพอเธอตื่นขึ้นมาได้ เธอก็ร้องโวยวาย เพราะยังมีความหวาดกลัวเป็นอย่างมาก จนเพื่อนๆและผู้จัดการต้องบอกให้เธอใจเย็นๆ เพื่อให้เธอมีสติแล้วให้เล่ามาว่าเป็นอะไร ซึ่งเธอก็รีบเล่าทุกอย่างที่เจอ ให้กับทุกคนฟังอย่างร้อนรน พอทุกคนได้ฟัง ทุกคนก็หันมองหน้ากัน ก่อนที่ผู้จัดการจะบอกให้พนักงานคนอื่น ออกไปรอข้างนอกก่อน จากนั้นผู้จัดการจึงเล่าว่าทีหลังห้ามเข้าไปที่ห้องนั้นเด็ดขาด เพราะที่ห้องนั้นเคยมีคนตายถูกฆ่าปาดคอ แล้วเอาหัวของศพยัดใส่เข้าไปในช่องระบายอากาศนั้น ซึ่งหลังจากมีเรื่องเลวร้ายแบบนี้เกิดขึ้นที่โรงแรม แล้วผู้ต้องหาก็ถูกตำรวจจับได้แล้ว แต่มันก็มีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็เคยมีอยู่ครั้งหนึ่ง ลูกค้ามาเช็คอินเข้าพักที่ห้องนั้น แต่พอเปิดประตูเข้าไปในห้องน้ำก็เจอกลิ่นแปลกๆ และในตอนที่เขาเข้าไปอาบน้ำแปรงฟัน เขาก็รู้สึกเหมือนว่ามีใครมองมาจากช่องระบายอากาศ เขาจึงหันกลับไปดู แต่ก็ไม่เห็นอะไร แต่เขาก็รู้สึกอยู่ตลอดว่ามีคนมองอยู่ คราวนี้เขาจึงตัดสินใจปีนขึ้นไปดู จึงเห็นว่ามันเป็นช่องแคบๆที่ไม่มีทางที่จะมีคนเข้าไปอยู่ได้ เขาจึงสงสัยว่ามันมีกล้องวงจรปิดหรือกล้องแอบถ่ายหรือเปล่า เขาจึงรีบอาบน้ำต่อ และในตอนที่เขาอาบน้ำเขาก็ได้ยินเสียงคลืดคลืดพอเขาหันไปมอง เขาก็เห็นเต็มตาว่ามีคนคลานออกมาจากช่องนั้นอย่างเร็ว พอได้เห็นแบบนั้น เขาก็รีบคว้าผ้าขนหนู แล้ววิ่งออกมาจากห้องและลงมาแจ้งพนักงานทันที ซึ่งคราวนั้นก็เป็นเรื่องเป็นราวกันอยู่นาน หลังจากนั้นมาทางโรงแรมเลยตัดปัญหา แล้วก็ปิดห้องนั้นไม่ให้แขกเข้าไปพักเพราะไม่อยากให้ใครต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้อีก แต่ถึงแม้จะปิดห้องไม่ได้ให้แขกเข้าพักแล้วก็มักจะมีพนักงานไปเจอเหตุการณ์แปลกๆอยู่ดีทางโรงแรมถึงได้เอาป้ายห้ามเข้านั้นไปติดที่หน้าห้องเพื่อกันไม่ให้พนักงานเปิดเข้าไปนี่แหละซึ่งพอผู้จัดการเล่าจบแม่บ้านใหม่ก็ยังคงนั่งตัวสั่นอยู่ด้วยความกลัวและหลังจากวันนั้นเป็นต้นมาเธอก็ไม่กล้าเดินผ่านห้องนั้นอีกเลยแถมเธอยังขอผู้จัดการทำหน้าที่แค่ชั้น1ถึงชั้น4เท่านั้นผู้จัดการจึงอนุญาตให้เธอขึ้นไปได้แค่ชั้น4ส่วนห้องที่ชั้น5นั้นทุกวันนี้ก็ยังคงติดป้าย ห้ามเข้าเหมือนเดิม